มดดำถึงกับเคลิ้มต่ายชุติมาเปิดรูปหนุ่มรุ่นน้องที่ตามจีบอายุห่าง สิบสอง ปี เรียกว่าขยับตัวไปทางไหนก็เป็นกระแสอยู่ตลอดเวลา สำหรับต่ายชุติมาที่ล่าสุดออกมาเผยถึงสถานะหัวใจในรายการคุยแหลกแดกดึกของมดดำคชาภา โดยถือโอกาสมาสับไพ่ดูดวงที่บ้านของมดดำด้วยงานนี้เจอพิธีกรฝีปากกล้าถามตรงๆว่าต่าย มีแฟนเด็กจริงไหมเพราะคนในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่าแกมีแฟนเด็กด้านนักแสดงสาวทำท่าทีบ่ายเบี่ยง และถามหมอดูว่าจะแต่งงานปีไหนทำเอามดดำถึงกับตกใจว่าจะแต่งงานอีกแล้วเหรอ ด้านต่ายรีบปฏิเสธว่าไม่ใช่ถามรวมๆไม่มีตัวละครข้ามเรื่องแฟนถามเรื่องแต่งไปเลยเพราะตอนนี้ไม่มีแฟนงานนี้มดดำได้ให้สาวต่ายสับไพ่เพื่อถามถึงเรื่องแฟนเด็กที่หลายคนเมาส์กันซึ่งต่าย ยังยืนยันเสียงแข็งว่าไม่มีและผลที่ออกมาคือได้ไพ่ดีมากจนมดดำถึงกับบอกว่าผู้ชายรวยว่ะ พร้อมกับบอกเพิ่มว่าผู้ชายซื้อบ้านให้หลังละสี่สิบล้านแต่มันไม่เอาผู้ชายจีบเธอเยอะนะซึ่งต่าย รีบบอกว่าไม่ไม่นะคะเดี๋ยวจะขายไม่ออกโดยมดดำสรุปผลทำนายเลยว่าถ้ามีแฟนคนที่คบอยู่จะดี แต่ถ้าโสดก็จะมีคนเข้ามาผู้ชายผิวคล้ำกว่าและเด็กกว่า นอกจากนี้สาวต่ายยังเผยเคล็ดลับในการไปมูแล้วได้ผู้ในสามวันว่าเรื่องนี้จริง มีอาจารย์บอกให้ไปขอความรักที่ศาลเจ้าหลี่ตี้เมียวแถวเยาวราชเราขอให้เจอความรักที่ดี ต้องไหว้ให้ถูกองค์ด้วยนะเราก็ได้ชอบเล่นใหญ่ไหว้ด้วยเทียนและโคมที่ใหญ่ที่สุดซึ่งไปมาสี่ ครั้งแล้วมดดำเผยว่าได้เด็กอายุน้อยกว่านางสิบสองปีมาจีบอะด้านต่าย ก็ไม่รอช้าโชว์รูปหนุ่มรุ่นน้องที่มาจีบให้กับมดดำและทุกคนได้ดูกันทำเอามดดำกับแจ็คแฟนฉันถึงกับตะลึงและเคลิ้มตามแถมยังบอกอีกว่าโคตรหล่ออะเมื่อถามถึงมุมมองความรักในตอนนี้ต่ายเผยว่า ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนคือยังคลั่งรักเหมือนเดิมเป็นคนใช้พลังความรักในการขับเคลื่อนชีวิต